จะพามาชมรถสปอร์ตคูเป้ในตำนานที่เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนกับ Audi ที ที สี่สิบห้า T F S I Quattro S line ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ เป็นรถที่ผสมผสานดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและสมรรถนะที่เร้าใจได้อย่างลงตัวกันเลยทีเดียวค่ะ Audi ที ที คันนี้คือตัวแทนของความสปอร์ตที่ไม่มีวันตกยุค ด้วยชุดแต่ง S-Line ที่เสริมความดุดัน กระจังหน้าลายรังผึ้ง และไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างและโดดเด่น เส้นสายด้านข้าง บ่งบอกถึงความเป็นรถสปอร์ตแท้ๆ มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้ว ที่พร้อมพาคุณพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วแรงได้อย่างมั่นใจ ด้านท้ายที่ลงตัวกับสปอยเลอร์หลังที่ยกตัวขึ้นลงอัตโนมัติ และไฟท้าย แอล อี ดี ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi ที ที ก้าวเข้ามาสู่ห้องโดยสารที่เน้นความเป็นสปอร์ตอย่างชัดเจน สิ่งแรกที่สะดุดตาคือ Audi Virtual Cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ที่รวมทั้งมาตรวัดและความบันเทิงไว้ในที่เดียว ทำให้คุณมองข้อมูลสำคัญได้อย่างครบถ้วน คันนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto และยังมีระบบนำทาง เอ็ม เอ็ม ไอ Navigation ให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ต ท้ายตัดหุ้มหนัง จับกระชับมือ ให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่ง ดีไซน์ช่องแอร์ทรงกลมที่มีการแสดงผลอุณหภูมิในตัวนั้น ถือเป็นเอกลักษณ์ของ Audi ที ที ที่ดูทันสมัยและใช้งานได้ง่ายค่ะ เบาะนั่งคู่หน้าแบบสปอร์ตโอบกระชับลำตัวได้อย่างดีเยี่ยม ปรับด้านหลังไฟฟ้าแบบสี่ทิศทาง มีเบาะหลังไว้รองรับเพื่อนๆที่อยากร่วมเดินทางไปด้วยกันด้วยนะคะ นอกจากความสปอร์ตแล้ว Audi ที ที ยังแอบมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้างเกินคาด และยังพับเบาะหลังได้อีกด้วย ทำให้มันเป็นรถสปอร์ตที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ Audi ที ที คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์ S-Tronic เจ็ด Speed และระบบขับเคลื่อน Quattro หรือขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลา ทำให้การขับขี่นั้นทั้งสนุก คม และยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเข้าโค้งหรือเร่งแซง Audi ที ที สี่สิบห้า Tfsi Quattro S Line ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไมล์หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร มาพร้อมวารันตีถึงเดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้คือรถสปอร์ตคูเป้ที่ให้ทั้งความสวยงามสมรรถนะที่เร้าใจและความคุ้มค่าสุดๆ ด้วยราคาสุดพิเศษ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อย่าพลาดโอกาสเป็นเจ้าของรถสปอร์ตในฝันคันนี้นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดหมายเข้ามาชมรถได้ที่รายละเอียดข้างต้นได้เลยนะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ